ครับ
ทำตลอดจะไม่ได้มีเวลาถ่ายเลย
ใช่ครับ สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็พามาดู นะครับมาแนะนำนะในการซ่อมเครื่อง ไอ้รถกินน้ำมันเครื่องนะครับ ว่าจะซ่อมจุดไหนได้บ้างนะครับรถมอเตอร์ไซค์อันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์คลิกร้อยยี่สิบห้านะครับพี่เขามาจากไม่มาจากไหนนะพี่
บางลำพู
มาจากบางลำพูนะพี่เขาเป็นพี่วินมาจากบางลำพูนะครับ ทีนี้เนี่ยเขามาซ่อมเครื่อง ที่ร้านนี้นะ ก็รถกินน้ำมันเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกว่ามันเป็นเพราะสิ่งใดมันถึงกินน้ำมันเครื่องนะ ก็มีแค่จุดเดียวนะที่มันกินน้ำมันเครื่องได้ก็คือ เนี่ยมัน เกิดจากแหวนตัว ตัวที่สองนี่นะ นับจากตัวบนลงมาแล้วตัวที่สองนี่นะครับผมคือมันอาจจะสึกหรอไปนะครับทำให้มันกวาดน้ำมันที่ขึ้นมา อ่า ที่ฝาสูบเนี่ยที่มาเลี้ยงลูกสูบเนี่ยกวาดลงไม่หมดนะมันก็เลย ล้นออกมาที่ฝาสูบแล้วก็ถีบออกที่ อ่าฝาสูบออกท่อไอเสียไปเลยนะนะ ก็ประมาณเป็นที่แหวนนั่นแหละนะแหวนมันไม่ดีเนี่ยพอพอแหวนไม่ดีเนี่ยไฟมันเวลาเผาไหม้มันก็แลบเข้ามาด้านในใช่ไหม แดง แดงมันร้อนพอมันแดงมันร้อนมันโดนไฟไหม้เนี่ยมันก็เข้ามาด้านใน มันก็จะเป็นแบบนี้นะน้ำมันเครื่องก็จะเป็นสีแดงๆแบบนี้ครับ นี่เพิ่งทำเสร็จนะครับแล้วก็ของเขาของพี่เขามีอาการ วาล์วนี่นะ ใบวาล์วมันแอนแป๊บนึง นี่ใบวาล์วมันแอนมันแอนคล้ายๆ เนี่ยใบวาล์วไอเสียมันแอนขึ้นนะดูปลาย ช่วงขอบขอบใบวาล์วนะครับมันจะแอนแอน เนี่ย มันทำให้วาล์วรั่วนะวาล์วรั่วได้นะครับวาล์วรั่วเวลาเรา ใช้งานไปเนี่ยมันอาจจะ ดับได้นะดับได้อันนี้คือให้มันสมบูรณ์ก็เปลี่ยนใบวาล์วใหม่เลยนะสองใบ อันนี้วาล์วไอ ไอ ดี ไอ ดี นี้ไม่ค่อยเป็นไรหรอกครับ แต่ส่วนใหญ่ที่มันเป็นวาล์วที่มีปัญหาก็จะเป็น วาล์วไอเสียนะเนี่ยวาล์วตัวเนี้ย เนี่ยวาล์วมันจะรั่ว ใบมันแอนปุ๊บมันจะรั่ว วาล์วก็จะตึงด้วยนะ นี่ก็เปลี่ยนออกให้หมดอ่ะ นี่ แล้วก็ลูกสูบนี่ไหม้ดำด้านในเลย นะ ที่ร้านมีเสื้อสับนะครับรอสับได้เลยนะ สับเปลี่ยนได้เลยไม่เกิน สามสี่ ชั่วโมงเสร็จเรียบร้อยแน่นอนนะครับกลับกลับบ้านได้เลย นะตอนนี้ก็สตาร์ทเครื่องแล้ว แล้วก็รอดูน้ำนะครับว่ามันนิ่งไหม นะอาการน้ำนิ่งมันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะ มันจะ ไม่มีฟองไม่มีอะไรหรอกนะครับมันจะนิ่งๆมันจะเป็นน้ำวนหมุนทั่วไปแบบนี้นะครับ นะ รถหม้อน้ำนะไม่ต้องเบิ้ล ไม่ต้องเบิ้ลให้น้ำมันกระจายไม่ต้องเบิ้ลนะครับคือเราก็ ดูแค่มันหมุนวนเฉยๆนะ เนี่ยแค่นี้ก็ปกติแล้วนะ นี่ถือว่าปกตินะครับก็ปิดฝาได้นะแบบนี้เลยนะ แบบนี้ปิดฝาได้เลย นี่เป็นคันที่สองนะเมื่อวานทำไปคันหนึ่งนะครับนี่วันนี้ก็อีกทำเครื่องเหมือนกันนะรถกินน้ำมันเครื่อง ระดับ น้ำมันลง โอเคตัดเครื่องใหม่ น้ำเริ่มร้อนแล้ว นะสตาร์ทง่ายนะครับ สตาร์ทปุ๊บติดปั๊บไม่ต้องเร่งนะครับ แล้วก็วาล์ว ไอ ดี ก็ ใช้ feeler gauge วัดนะครับผมตั้งอยู่ที่ไอตัวบนเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ มิลนะครับแล้วก็ไอไอเสียเนี่ยตั้ง ศูนย์จุด หนึ่งแปด มิลนะครับเห็นไหมตามนี้แล้วก็จะสตาร์ทเครื่องนี่ก็จะ เป็นปกติเลยนิ่มๆสตาร์ทปุ๊บติดเลยนะครับ เครื่องก็ไม่ดังนะ ประมาณนี้นะครับ มานี้เราก็ปิดฝาได้เลย นี่ นี่ ก็เรียบร้อยรอเช็คว่าจุดไหนมันรั่ว ว่าจะมีน้ำหยดตรงไหนไหมแบบนี้นะครับก็ผมก็จะ สตาร์ทไว้สักประมาณ ประมาณนึงอ่ะประมาณสิบนาทีสิบห้านาทีหรือยี่สิบนาทีนะแล้วแต่บางคันบางเคสนะครับถ้าคันไหนมันดูปกติแล้วก็ ดูแป๊บเดียวนะครับ นี่คันนี้ค่อนข้างเงียบนะ รถหลายปีแล้วรถกี่ปีแล้วพี่ รถสิบปี รถพี่เขาสิบปีนะสิบปีเงียบก้านยังไม่เคยเปลี่ยนเลย นิ่งนิ่งมากนะครับแล้วก็ลูกสูบ ลูกสูบของพี่เขาเนี่ยมันยังใสสะอาดมาก เป็นการดูแลรถค่อนข้างดีอยู่แต่ว่า ส่วนที่มันเสียมันอยู่ที่แหวนนะแหวนมันเสีย จริงๆถ้างบประหยัดนะงบประหยัดคนที่ซ่อมรถก็สามารถซื้อแหวนเบอร์เนี่ยลูกสูบไซส์นี้นะครับก็ซื้อแหวนใส่ใหม่ก็สามารถใช้ต่อได้อีกนะ สำหรับคนงบประหยัดนะครับแต่ว่า สำหรับทางร้านก็เปลี่ยนให้เลยนะมาสับเปลี่ยนก็เอาเสื้อใหม่เอาเสื้อที่ทำไว้แล้วเนี่ยใส่เข้าไปใหม่ได้เลย นะครับแล้วเราก็รอกลับได้เลยนะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ นี่ผมก็ประกอบก่อนประมาณนี้นะครับผม รอไม่นานเท่าไหร่นะครับแล้วก็วิธีการทำก็ จะนั่งอยู่กับลูกค้านะไม่ได้เดินไปไหนนะครับไม่ได้ซ่อนแอบไม่ได้เอาอะไรบังไว้นะครับก็นั่งทำกัน เห็นเห็นแบบนี้แหละนะครับ นี่นะใครสนใจที่จะซ่อมก็ทักทายมาที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปด เก้า เก้า สาม เก้า หก สาม สามนะครับ นี่ นิ่งๆนะครับนิ่งๆแน่นอน อืมโอเคครับประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับผม